นี้ก็ขอพอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้คนพิการ เขายังบ่ย่อท้อเจ้าของซ้ำนี่มันท้อบ่ได้หรอก ต้องสู้ๆนะคะ โอ้ค่อยสิแกะได้บ่ธรรมดาเด้อยายบ่มีหยังให้ดอกบ่ต้องมาต้มมาตัวยายดอก ยายไม่มีอะไรให้ต้ม มะขามอย่ามาใกล้แม่นะ ทำอะไรมันก็ต้องได้ใช้เวลาคือกันเนาะ <laughs> ยังยายเห็นแต่ที่อยู่เป็นเบอร์โทรเนี่ย อย่าเก็บไว้นะเพื่อนๆ เพราะว่ามันอันตรายเนาะ อันตรายกับเรามากๆเลยยาย โอ้สัวยายสิเกาะแกะแล้วอยู่นี่กะ สิเสียเวลาหลายเบอร์โทรเป็นหยังออกเนาะ แกะออกค่ะพี่น้อง มะขามหนูก็ถอยไปห่างหน่อยสิค่ะลูก อันนี้มันกินไม่ได้ค่ะ โอ้ อันนี้ก็ได้ยากคือกัน แต่ว่าก็ได้อยู่ ได้แค่นี้ก็ขอพอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ แท้แน่นอน นะคะ นี่กองเล็กกองหน่อยหลายหลายมันเสียเวลาน้ำแกะละนี่ยายจะสิดึงออกทีละละ ว่าจะเป็นชื่อก่อนจะเอาไปเนี่ยยายเนี่ยจะฉีกออกหมดนะพวกที่เป็นรายชื่อเป็นโอ้ อันนี้ก็ได้ยากคือกัน แต่ว่าก็ได้อยู่ได้แค่โอ้ อันนี้ก็ได้ยากคือกัน แต่ว่าก็ได้อยู่ได้แค่ มะขามนี่ไม่รู้เรื่องเลยหน่อยเอ้ยมาเอามะขามไปหน่อย โพดแล้วไม่รู้จักนิดนึงจะยากหน่อย แต่ก็ต้องทนละเนาะเพื่อความปลอดภัยของเราเอง โอ้ย คนมาเขาก็สิหาหลอกผู้เฒ่าละเนาะ ผู้เฒ่าคือยังหน่อยก็สิจนดูส่วนจนดอก บ่ต้องเอาแนวมาแลกเปลี่ยนโอ้คนพิการ เขายังบ่ย่อท้อเจ้าของซ้ำนี่มันท้อบ่ได้หรอก ต้องสู้ๆนะคะ โอ้ค่อยสิแกะได้บ่ธรรมดาเด้อ เป็นกระดาษนะคะ โอ้ย ถอยไป น่าก็จะเป็นอยากมาเขากล่องน้ำแม่ทำงานอยู่แกไม่รู้ <laughs> ขายจังสิได้เงินเนาะ ได้อีหลีอยู่เด้อยายไปขายบ่อยอยู่ โอ้ยอันจัดเทปไปขายก็ได้เป็นกระตังค่ะเพื่อนๆ ไม่ทิ้งนะ โอ้ยสัวยายสิเกาะแกะแล้วอยู่นี่กะ สิเสียเวลาหลาย โอ้ อันนี้กะได้ยากคือกัน แต่ว่าก็ได้อยู่ ได้แค่หาบ่ได้ก็พออ้าว เขาสิรอเข้าไปเรื่อยๆได้พี่น้องที่มีหาทางเว้าดีดีตัว โอ้ยมาขามมาอะไรลูกไม่เอา กายเลยสิได้เก็บเศษไปขาย ต้องเก็บเศษเลย โอ้ยสัวยายสิเกาะแกะแล้วอยู่นี่กะ สิเสียเวลาหลายก่อนจะเอาไปนี่ยายเนี่ยจะฉีกออกหมดนะพวกที่เป็นรายชื่อไปขายจังสิได้เงินเนาะได้อีหลีอยู่เด้อยายไปขายบ่อยอยู่ โอ้ยอันจัดเทไปขายก็ได้เป็นกระตังค่ะเพื่อนๆไม่ทิ้งทำมาแม่เห็ดอีหยังอยู่มันก็สลอสแลอยากมาเข้ากล่องน้ำ <laughs> ก็จะได้เงินหาเงินสิบเนาะแกะยากอยู่ยายไปขายหลายครั้งแล้ว ได้เท่าละหลายบาทอยู่ก็ได้มาแบ่งปันกันอยู่ได้ล่ะ ยายว่ามีหยังให้ดอกบ่ต้องมาต้มมาตัวยายดอก ยายไม่มีอะไรให้ต้ม โอ้ยแกะไปแล้วพี่น้องอีกก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังบ่มีหยังเกิดขึ้นเนาะเอาไว้กะหกบ้านซื่อๆ คันหาบ่ได้ก็บ่เอา เขาสิรอเข้าไปเรื่อยๆได้พี่น้องเขามีหาทางเว้าดีๆตัว คนพิการ เขายังบ่ย่อท้อเจ้าของซ้ำนี่มันท้อบ่ได้ดอก ต้องสู้ๆนะคะโอ้ค่อยสิแกะได้บ่ธรรมดาเด้อคันหาบ่ได้ก็บ่เอา เขาสิรอเข้าไปเรื่อยๆได้พี่น้องเขามีหาทางเว้าดีๆตัวนะคะมีเศษมีอะไร น่าจะเอาไว้ก็เก็บไว้ได้ค่ะ ทำเป็นรายได้ได้เสมอ โอ้ย โอ้ยแกะไปแล้วพี่น้องอีกก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังบ่มีหยังเกิดขึ้นเนาะเอาไว้กะหกบ้านซื่อๆนั่งลงกับหมองก่อนเถอะ เอาไว้ ทำอะไรก็ สิเป็นทางพิการน่ะล่ะเบิ่งส่ง โอ้ยมาขามมาอะไรลูกไม่เอา กายเลยสิได้เก็บเศษไปขาย <laughs> ต้องเก็บเศษไป มะขามนี่ไม่รู้เรื่องเลยหน่อยเอ้ยมาเอามะขามไปหน่อย <laughs> โพดแล้วไม่รู้จักฟ้าโอ้ ทีนี้ก็ได้ยากขึ้นกัน แต่ว่าก็ได้อยู่ได้นิดนึงจะยากหน่อย แต่ก็ต้องทนละเนาะเพื่อความปลอดภัยของเราเอง โอ้ย <laughs> มะขามอย่ามาใกล้แม่นะ ทำอะไรมันก็ต้องได้ใช้เวลาคือกันเนาะ <laughs> ยังยายเห็ดเด็กก่อนจะเอาไปนี่ยายเนี่ยจะฉีกออกหมดนะพวกที่เป็นรายชื่อเป็นยายว่ามีหยังให้ดอกบ่ต้องมาต้มมาตัวยายดอก ยายไม่มีอะไรให้ต้มสมบัติให้เด้อไม่ต้องมาโทรมาดูดูค่ะพี่น้องค่ะ เราสิเวียนเอาให้ได้สมบัติให้เด้อไม่ต้องมาโทรมาดูดูค่ะพี่น้องค่ะ ก็ซีเวียนเอาให้ได้นะคะมีเศษมีอะไร น่าจะเอาไว้ก็เก็บไว้ได้ค่ะ ทำเป็นรายได้ได้เสมอ โอ้ยเนาะเพื่อนๆเอ้ยขอบคุณหลายๆที่เขารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ารับชม แต่ยายก็จะขอทำงานต่อไปสำหรับเจอมาแล้วยายก็กลัว เห็นเพื่อนๆเจอมาหลายรายยายก็กลัว เราต้อง ดูอะไรให้มัน ละเอียดขึ้นมานี่ โอ้ยสัวยายสิเกาะแกะแล้วอยู่นี่กะ สิเสียเวลาหลายเบอร์โทรเป็นยังออกเนาะ แกะออกค่ะพี่น้อง มะขามหนูก็ถอยไปห่างหน่อยสิค่ะลูกอันนี้มันกินไม่ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ว่าจิทาว รายได้ ตั้งทั้งเฟซบุ๊กก็คือสิบ่คือดอกพี่น้อง โอ้ยมะขามมาอะไรลูกไม่เอา กายเลยสิได้เก็บเศษไปขาย <laughs> ต้องเก็บเศษไปขายจังสิได้เงินเนาะได้อีหลีอยู่เด้อยายไปขายบ่อยอยู่ โอ้ยแอนจัดเทไปขายก็ได้เป็นกระตังค่ะเพื่อนๆไม่ทิ้งนะไงงงเพราะว่าซื้อนี่ซื้อรับของเป็นซื้อของตาเนาะ ต้องเอาออกให้ดีเด้ บางคนเนาะเพื่อนๆเอ้ยขอบคุณหลายๆที่เขารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ารับชม แต่ยายก็จะขอทำงานต่อไปสำหรับสมบัติให้เด้อไม่ต้องมา โทรมาดูค่ะพี่น้องค่ะ ก็ซีเวียนเอาให้ได้ มะขามหนูไม่รู้เรื่องเลยหน่อยเอ้ยมาเอามะขามไปหน่อย <laughs> โพดแล้วไม่รู้จักฟ้ามาแม่เห็ดอีหยังอยู่มันก็สลอสแลอยากมาเข้ากล่องน้ำ <laughs> ได้เก็บเศษเก็บยังขาย ได้เทื่อละหนักหลายกระตังอยู่ได้ล่ากับพอน่าทำอยู่จริงๆแล้วมันก็ต้องทำเรื่อยๆละเนาะ โอ้ยแกะไปแล้วพี่น้องอีกก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังบ่มีหยังเกิดขึ้นเนาะเอาไว้กะหกบ้านซื้อๆก็จะได้เงินหาเงินสิบเนาะแกะยากอยู่ย้ายไปขายหลายครั้งแล้ว ได้เท่าละหลายบาทอยู่ก็ได้มาแบ่งปันกันอยู่ได้ล่ะ ให้ตัว <laughs> ไม่ต้องมาต้มยาย ยายไม่มีอะไร ยายไม่มีสมบัติให้เด้อไม่ต้องมา โทรมาดูค่ะพี่น้องค่ะ ก็ซีเวียนเอาให้ได้เนาะเพื่อนๆเอ้ยขอบคุณหลายๆที่เขารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ารับชม แต่ยายก็จะขอทำงานต่อไปสำหรับคุณยายยายว่ามีหยังให้ดอกก็ต้องมาต้มมาตัวยายดอก ยายไม่มีอะไรให้ต้มสมบัติให้เด้อไม่ต้องมา โทรมาดูค่ะพี่น้องค่ะ เราสิเวียนเอาให้ได้ถามว่าแม่เฮ็ดอีหยังอยู่ มันก็สลอสแลอยากมาเข้ากล้องนำ <laughs> มะขามอย่ามาใกล้แม่นะ ทำอะไรมันก็ต้องได้ใช้เวลาคือกันเนาะ <laughs> ยังยายเฮ็ดเด็ก มะขามอย่ามาใกล้แม่นะ ทำอะไรมันก็ต้องได้ใช้เวลาคือกันเนาะ <laughs> ยังยายเฮ็ดเด็ก นั่งลงกับหมองก่อนเถอะ เอาไว้ ทำอะไรก็